ทายาทนักธุรกิจหนุ่มหล่ออย่าง ปพล กิตตก้อง ขำกฤษลูกชายคนเดียวของ ปราการธีรพงษ์ เหลียวรักวงศ์นักธุรกิจไทยที่สู้ฝ่าฟันธุรกิจในประเทศเกาหลีจนประสบความสำเร็จ ปราการได้แยกทางกับ นันทิตาสิเรียม ภักดีดำรงฤทธิ์ภรรยาสาวตั้งแต่พนั้นยังเด็กอายุได้หกขวบ โดยไม่เอาทรัพย์สินใดๆติดตัวไปแม้แต่ชิ้นเดียว เพราะเขาเชื่อมั่นในความสามารถและศักยภาพของตัวเองว่าจะเริ่มต้นได้ด้วยตัวเอง ปราการได้แต่งงานใหม่กับรพีพรโสภิตนภา ชุมผานีทำให้ปพลทะเลาะกับปราการอย่างหนัก เพราะรู้มาว่ารพีพรเป็นผู้หญิงชั้นต่ำที่คิดจะมาปอกลอกปราการ ปพลได้หนีกลับเมืองไทยกับแม่ ด้วยใจอันเจ็บปวดและความกดดันที่ต้องทำตามความฝันให้สำเร็จ เขาจึงได้มุ่งมั่นและตั้งใจที่จะเปิดค่ายเพลงร่วมกับเพื่อนอย่าง อานนท์สพล อัตวมั่นคงลูกชายสุดหล่อของเจ้าของค่ายเพลงยักษ์ใหญ่อันดับหนึ่งของประเทศไทย ปานตะวันพิมประภา ตั้งประภาพรได้พบกับปพล ครั้งแรกที่ได้เจอ ปพลรู้สึกรังเกียจปานตะวัน เพราะคิดว่าเป็นนักร้องค็อกเทลเหล่าที่คอยมายั่วยวนหนุ่มๆโดยใช้รูปร่างหน้าตาแลกกับเงิน โดยที่พลไม่รู้เลยว่าปานตะวันนั้นเป็นหญิงสาวสู้ชีวิตที่ต้องทำงานหาเงินเพื่อเลี้ยงดูตัวเอง และใช้หนี้สินให้กับจันทนีพิมาดา บริรักษ์ศุภกรแม่ของเธอที่ติดการพนัน แถมยังต้องเลี้ยงดู ปัทมาคริธา สังเสโอกาสน้องสาวอีกคนที่เอาแต่เที่ยวกับแก๊งมอเตอร์ไซค์ซิ่งทุก ปานตะวันจะไปเล่นดนตรีในผับกับเพื่อนๆอย่าง ตั้มเสดดวุฒิ อนุสิทธิ์มือกลองที่แอบรักปานตะวันมาตั้งแต่เด็กๆ และเดี่ยวพงสุพัฒน์ กันคำมือคีย์บอร์ดผู้มองโลกสวย เมื่อการคัดเลือกนักร้องในบริษัทปพลเริ่มขึ้น ปณิตาอนิสา นูกราหาญาติผู้น้องของอานนท์ที่นันทิตาหมายจะให้แม่นหมายกับลูกชายของตนเพราะความร่ำรวย ปณิตาส่งเด็กสาววัยรุ่นเสียงดีมาออดิชั่น แต่ก็ยังไม่ถูกจับพล อานนท์จึงได้ตามหาตัวปานตะวัน และเพื่อนๆให้มาออดิชั่น แต่ก็ตามหาไม่เจอ และในที่สุดโชคชะตาก็นำพาให้มาเจอกันอีกครั้ง เมื่อวงของปานตะวันปรากฏตัวขึ้นในการออดิชั่นวันสุดท้าย แต่ความไม่พร้อมของวงปานตะวัน จึงทำให้ปพลไม่พอใจ ปพลรู้ว่าปานตะวันทำงานที่ค็อกเทลเลาแห่งหนึ่ง จึงได้ตามไปดูทันที ปพลจึงยอมรับว่าการแสดงของปานตะวันนั้นมีเสน่ห์มาก แต่กลับรู้สึกแย่ และโกรธปานตะวัน เมื่อได้เห็นเธอรับเงินจากเสี่ยทวีศักดิ์พัฒนพล กุญชร นอยุธยาเพราะทำให้ปพลนึกถึงรพีพรที่กำลังจะมาเป็นแม่เลี้ยงของตน และแล้ววงของปานตะวันก็ได้เข้ามาทำงานในค่ายเพลง อานนท์ที่แอบชอบปานตะวันอยู่ก็คอยดูแลปานตะวันเป็นพิเศษ หนำซ้ำยังเคยเป็นที่ปรึกษาในเรื่องต่างๆให้กับปานตะวัน ผิดกับปพลที่ชอบหาเรื่องกวนประสาทปานตะวันทั้งวัน แต่ในความใกล้ชิดก็ทำให้ทั้งสองรู้ใจของตัวเอง ก็เกิดเป็นความรักในเวลาอันรวดเร็ว และไม่มีใครคาดคิดว่าปานตะวันและปพลจะได้แต่งงานกัน ซึ่งนั่นก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะปณิตา และนันทิตาต่างก็คัดค้านการแต่งงานในครั้งนี้ แต่ปานตะวันก็ผ่านพ้นอุปสรรคนั้นมาได้ จนทั้งคู่ก็ได้แต่งงานกัน ความรักของทั้งคู่กำลังไปได้สวย จู่ๆความจริงบางอย่างที่ซุกซ่อนไว้ต้องทำให้ความรักของทั้งสองต้องพังทลาย ความรักของปานตะวันและปพลจะจบลงอย่างไร ติดตามความสนุกได้ในละครเรื่อง พรหมพิศวาส ทุกวันจันทร์ อังคาร เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ทางช่องเจ็ดละครพรหมพิศวาส ออกอากาศตอนแรก วันจันทร์ที่ ยี่สิบ กรกฎาคม พศสองห้าหกสาม